ไปที่คู่สุดต้องบอกว่าสุดสุดช็อกสำหรับแฟนบาร์ซ่า
ใช่ฮะ
ก็เพราะว่ามันไม่คิดว่ามันจะแพ้ขนาดนั้นนะ
ก็ไม่เคยมีเกมแบบนี้นะเมื่อปี2ปีเนี้ยเอลกลาซิโก้ก็ขาดนะ
ใช่แต่นี่เป็นเอลกลาซิโกที่เขาไปเจอกันในซาอุนะคะ
บาซ่าโดนแบบนี้เหมือนกัน ใช่
แล้วก็เป็นวินิซิอุส
ซุปเปอร์คัพ
จูเนียร์ที่สุดยอดมากโหจัดแฮตทริกให้
ครับผม
นี่เรอัล มาดริดค่ะเจอกับบาร์เซโลนานะคะ เกมนี้เป็นสแปนิชซูเปอร์คัพนะคะซึ่งเขาไปเล่นกันที่ใช่ไปเล่นกันที่ซาอุดิอาระเบียค่ะคือครึ่งแรกเนี่ยหูคนนี้วินิซิอุส
เล่น 4ทีม ครับ
จูเนียร์นะจัดการทำแฮตทริกค่ะ นาทีที่ 7 นาทีที่
อืม
10 และมีอีก 1 เป็นจุดโทษนาทีที่ 36 นะ
ครับ
แล้วบาร์เซโลนาเนี่ยมาได้จากทางด้านของเลวานดอฟสกี้นาทีที่ 33 ครึ่งหลังมาดริดจัดอีกลูกหนึ่งค่ะโรดิโก้นะคะ
อืม
แล้วก็ทางบาร์ซ่าเนี่ยไปเหลือผู้เล่นน้อยกว่าด้วยก็คือโดนไล่ออกนะอาราโฮจบเกม
โดนไล่ออกอีกแล้ว
มาดริดถล่มไป 4-1 ค่ะ
ครับ
คว้าแชมป์รายการนี้ไปครอง ทีเนี้ย คืออันแน่นอนหลังจบเกมเวนิซิอุส จูเนียร์ก็เป็นพระเอกในเกมนี้เลยนะ ที่ยิงแฮตทริกได้ แล้วก็ดีใจที่สามารถช่วยทีมให้คว้าแชมป์ได้ แล้วก็หวังว่าจะสานต่อคว้าแชมป์แบบนี้ได้อีก
อืม
นะคะนี่คือนักเตะที่ลงเล่นให้มาดริดไปแล้ว 241 นัดนะทำไป 68 ประตู
อืม
ช่วยทีมได้แชมป์ไปแล้ว 10 รายการโหโหดมาก
ยอดเยี่ยม
ส่วนชาบี เอร์นันเดสนะคะหลังเกมค่ะก็บอกว่าผิดหวังนะแล้วก็ขอโทษแฟนบอลที่แพ้ทีม แบบที่เป็นคู่ปรับโดยตรงแบบ
เละขาดลอยเลยฮะ
ตลอดกาลขาดลอยแบบนี้ค่ะชาบีบอกว่าก็คือก่อนเกมเนี่ยมีความหวังแล้วก็มุ่งมั่นมากนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันกลับเป็นเกมที่ทีมโชว์ฟอร์มได้แย่ที่สุดออกมา แต่ก็ยังเชื่อมั่นว่าจะกอบกู้สถานการณ์ของทีมได้นะเพราะตลอดอาชีพการค้าแข้งเนี่ยเคยผ่านความพ่ายแพ้มาหลายครั้ง แต่ว่าบาร์เซโลนาเองก็กลับมาได้เสมอ และคราวนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ
อืม
คือเดโก้ทางผอ.กีฬาของบาร์เซโลนาเนี่ยผู้อำนวยการกีฬาของบาร์เซโลนาก็บอกว่ายังยืนยันนะว่ายังหนุนหลังทางด้านของชาบี เอร์นันเดสต่อไป แม้ว่าความพ่ายแพ้ในเกมนี้มันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ยาก
ครับ
แต่ก็มันไม่ได้มีผลไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในตำแหน่งของชาบี้นะคะก็
อืม
เห็นใจเมื่อกี้คุณพิพัฒน์แฟนบาร์ซ่าเป็นแฟนแมนยูด้วย ถึงขั้นแบบ
อืม
ผมชอกช้ำมากครับ
อ๋อแกเป็นแฟนบาร์ซ่าเดี๋ยวผมคุยกับแกประจำเลยนะ
donate มาเลย นะคะ